นี่คือร่างพระราชบัญญัติที่ส่งเข้าไปในสภาผู้แทนราษฎรแต่ไม่ได้พิจารณาเราก็ปริ้นออกมาแล้วเราก็อ่านถ้วนทุกตัวคำก็ปรากฏว่าอะไรครับ มันจะเป็นการชักชวนให้เอกชนเนี่ยมาลงทุนแล้วก่อสร้าง Entertainment Complex นี่คือการหวังกินครั้งเดียวแล้วจบคุณลองนึกดูนะ ถ้าสมมติว่าเสร็จทันรัฐบาลนี้นะครับและรัฐบาลนี้จัดการเกี่ยวกับเรื่องของใบอนุญาตได้สัมปทานสามสิบปีแบบนี้คุณคุณคิดว่าราคากี่หมื่นล้าน จ่ายมาแล้วหมื่นล้านสมมุตินะจ่ายมาแล้วหมื่นล้าน การเวลาผ่านไปอีกสักแปดปี สมมุติพรรคประชาชนเขาขึ้นมาเป็นรัฐบาล นายกก็คือนายกที่มาจากพรรคประชาชนรัฐมนตรีส่วนใหญ่ก็น่าจะมาจากพรรคประชาชนพรรคประชาชนเขาไปสัญญาไว้ตอนเลือกตั้งบอกว่าไม่เห็นด้วย กับการก่อสร้างคาสิโนไม่เห็นด้วยแต่คาสิโนมันสร้างไปแล้วครับ และเมื่อไม่เห็นด้วยพรรคประชาชนบอกว่าเราจะเอาคาสิโนออกจากประเทศนี้ เมืองไทยจะโดนปรับโดยบริษัทที่เขาเป็นเจ้าของสัมปทานที่เขาจ่ายเงินให้กับรัฐบาลนี้ไปแล้วมันคือเรื่องใหญ่ที่สุดที่ รัฐบาลนี้ต้องไปคิดครับเพราะว่าในร่างกฎหมายฉบับนี้นั้นเนี่ยมีการให้ฟัง Public Hearing หรือประชาพิจารณ์ก่อนจะสร้าง Entertainment Complex ต้องมีประชาพิจารณ์ ประชาพิจารณ์ก็คือทำในพื้นที่ที่จะก่อสร้าง และไม่มีผลผูกพันไม่มีผลบังคับ มากเท่ากับสิ่งสิ่งหนึ่ง คือประชามติ ประชามติภาษาอังกฤษเรียกว่า referendum เป็นประชาธิปไตยแบบทางตรง ในประเทศไทยมีพระราชบัญญัติประชามติซึ่งตอนนี้กำลังรอไอ้ตัวใหม่อยู่เนี่ยที่จะได้ใช้กันประมาณสักครึ่งปีหลังเนี่ยเพราะว่าสวเขาไม่ให้ผ่าน พอสวไม่ให้ผ่านปั๊บก็ต้องค้างไว้หนึ่งร้อยแปดสิบวันนะครับที่ไปเปลี่ยนพรบประชามติซึ่งผมจะไม่ลงรายละเอียดวันนี้เราไม่ได้พูดกันเรื่องพรบฉบับนั้นแต่ การทำประชามติคือการคืนอำนาจให้กับประชาชนเป็นประชาธิปไตยทางตรงแบบเดียวที่ยังเหลืออยู่ในโลกใบนี้ ประเทศไทยเคยทำประชามติแบบเดียวเท่านั้นคือประชามติว่าจะผ่านรัฐธรรมนูญหรือเปล่า แต่ในกฎหมายเขาไม่ได้ใช้ประชามติเพื่อประโยชน์อย่างเดียวคือในการผ่านรัฐธรรมนูญ เรื่องอะไรก็ตามที่เป็นเรื่องที่ประชาชนให้ความสนใจ ประชาชนเกิดการถกเถียงกันในวงกว้างนักวิชาการบางคนไม่เห็นด้วยนักวิชาการบางคนเห็นด้วยคนเลือกตั้งพรรคนี้เห็นด้วยคนเลือกตั้งพรรคนี้เห็นด้วยนะคือตอนนี้สังคมเนี่ยสับสนปนเปไปหมดคุณกล้าไหมล่ะครับคอรมอกล้าไหมที่จะเสนอสภาบอกว่าทำประชามติกันเถอะ คุณเห็นด้วยหรือไม่กับการให้มี Entertainment Complex ที่มีคาสิโนอยู่ในประเทศไทยเข้าคูหาเลย เอาเปล่า เสียงดังนะนะ นี่เป็นห้องกระจกนะไม่รู้เสียงดังไปข้างนอกหรือเปล่าอ่ะแต่ผมท้าเลยอ่ะถ้าคุณอยากได้ผลลัพธ์จริงๆนะคุณทำประชามติสิ ถ้าประชามติออกมาชนะใครก็ขวางคุณไม่ได้ คุณเดินหน้าเต็มสูบเลยคุณจะสร้างคาสิโนกี่ที่ก็ได้จังหวัดละที่ยังได้เลยเอา <laughs> แต่นั้นก็เกินไปนะอย่าทำ <laughs> มันเยอะไปเยอะไปแต่ถ้าประชามติออกมาคนเขาไม่เห็นด้วยคุณต้องหยุด คุณต้องหยุดผมสรุปเลยครับว่าหัวใจหลักของ Entertainment Complex คือคาสิโนถ้าไม่มีคาสิโนจะไม่มี Entertainment Complex และถ้าจะสร้าง Entertainment Complex อย่างเดียวโดยไม่มีคาสิโนก็ไม่ต้องร่างกฎหมายใหม่ ดังนั้นแม้ว่าคาสิโนจะมีแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ แต่อย่างที่ผมบอก มันคือต้นกำเนิดของร่างกายมันคือเลือดที่หล่อเลี้ยง Entertainment Complex ส่วนอื่นๆมันมาจากคาสิโนเนี่ยแหละครับ